ปู่พัดบอกว่ารุ่นนี้ต้องยอมรับเลยว่าปู่อธิษฐานจิตนานที่สุดทั้งพุทธคุณทั้งเมตตาทุกอย่างเนี่ยรุ่นนี้ครบจริงๆกับรุ่นเหรียญพัดยศร้อยปี ผมวิวัฒน์ชัยก้อนจันเทศนะครับเป็นหลานหลวงปู่พัดคนในตระกูลก้อนจันเทศหนึ่งในนั้นคือผมเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินตามหลวงปู่ฉะนั้นเราก็เลยตกผนึกกันว่าเราคงทำอะไรในวันเกิดหลวงปู่จึงที่มา ของวันที่สิบเอ็ดที่จัดงานนะครับ วันที่ท่านได้เข้าเฝ้าในหลวงนะครับรัชกาลที่สิบหลวงปู่เนี่ยขออนุญาตเลยฮะว่ามีโอกาสได้เข้าเฝ้าแล้วว่าหลวงปู่ขออนุญาตสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำถวายในหลวงในหลวงท่านตรัสว่าได้เลยทำได้เลย ตอนที่หลวงปู่ขออนุญาตสร้างเจดีย์เนี่ยหลวงปู่มีเงินในบัญชีแค่ สองพัน นะครับปู่ก็ยังนึกไม่ออกเลยนะว่าปู่จะเอาเงินที่ไหนปู่อธิษฐานจิตแล้วเนี่ยด้วยศรัทธาของศิษยานุศิษย์ด้วยการบุญใหญ่เกิดปั๊บทำให้ปู่มีเงินสร้างเจดีย์ปัจจุบันนี้ มูลค่ามากกว่าสองร้อยกว่าล้านนะครับ วันที่ปลุกเสกใหญ่ในวัดหลวงพ่อพัดนะครับมีพิธีพุทธาเทวาภิเษก เราคัดสรรด้วยบุญจริงๆโดยผ่านพิธีพราหมณ์ที่ดีที่สุดพราหมณ์ประกรณ์วุฒิพราหมณ์เป็นพราหมณ์อันดับหนึ่งที่เรา เลือกมาด้วยสายบุญจริงๆและเกจิวันนั้นมากกว่าอีกสิบห้ารูปซึ่งก็จะมีหลวงพ่อ ช้างวัดสุกเชยฉะเชิงเทราและครูบาอริยชาติวัดแสงแก้วโพธิญาณแล้วก็จะมีหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นครราชสีมา รุ่นนี้ต้องยอมรับเลยว่าปู่อธิษฐานจิตนานที่สุดทุกอย่างเนี่ยรุ่นนี้ครบจริงๆกับรุ่นเหรียญพัดยศร้อยปีปู่ให้ทำแค่ห้าร้อยลังเหรียญเงินให้ทำเก้าสิบเก้าเหรียญและเหรียญทองให้ทำตามจองตอนนี้เราเปิดจองศิษยานุศิษย์หรือประชาชนทั่วไป เหรียญนี้มีคุณค่ามีอนาคตตอนนี้มีจำนวนจำกัดใกล้หมดแล้วนะครับ